สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการตั้งค่า เป็น 4 ทางนะครับ โดยนะครับ 4 ทางจะมีไดอะแกรม3ไดอะแกรมนะครับ ก็เป็น1คูณ4 1คูณ5แล้วก็1คูณ6นะครับ ที่ทำเป็น 4 ทางได้นะครับ ในที่นี้นะผมจะทำเป็นไดอะแกรมที่ 6 นะครับ ก็คือ1คูณ6นะครับ ที่ว่าเป็น 4 band นะครับโอเคครับ มาที่โปรแกรมกันเลยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นเราให้เราทำการคลิกขวาครับ เลือกโปรแกรมที่เราต้องการตั้งค่านะครับ ในที่นี้ผมขอเอาเป็น preset ที่ 15 แล้วกันนะครับ จะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการกดโหลดครับ รอสักครู่ครับผม ได้มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาทำการตั้งค่า wizard นะครับ wizard แล้วก็ค่อยมา config นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กด next ครับ ผมใช้เป็น EQ ผมใช้เป็น Graphic EQ นะครับ ในช่องแรกนะครับ Anti Feedback แล้วก็ตรงนี้ผมใช้เป็น gate นะครับ จากนั้นก็กด next ครับ ตู้ลำโพงเป็นตู้ลำโพงแบบ custom นะครับ เป็นแบบ Passive นะครับ แล้วก็ตู้ sub bass ก็เป็นแบบ custom นะครับ แล้วก็เป็นสเตอริโอนะครับ จากนั้นก็ทำการกด next ไปครับ Power Amp เสียง High นะครับ ใช้เป็นแบบ custom ครับผม กด next ครับ Power Amp เสียง Low นะครับ ใช้เป็นแบบ custom ครับ โอเค กด next ครับ ในที่นี้ผมจะเอาเป็น อันแรกแล้วกันนะครับ 1 2 เป็นเสียง High นะครับ 3 4 เป็นเสียงเบสนะครับ เดี๋ยวกด next ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เราต้องไปแก้ที่ config อีกนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเลือกได้แค่ 4 ช่องนะครับ โอเค กด next ไปก่อนนะครับ จากนั้นกดโหลด config ครับ รอสักครู่ รอสักครู่ครับ จากนั้นนะครับ ไฟ sto ขึ้นนะครับ เราให้กดไฟ sto นะดูที่หน้าเครื่องนะครับ ไฟ sto ขึ้นนะครับ แต่ที่โปรแกรมไม่ขึ้นนะครับ กด sto ครับ จากนั้นเราทำการตั้งชื่อครับ เป็น1คูณ6ครับ1คูณ6ขอเป็นตัวใหญ่แล้วกัน1คูณ6 HU 1คูณ6เท่ากับ1คูณ6 4 band แล้วกัน BAN แล้วกันครับ BAND หรือเปล่านะตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ1คูณ6 4 band นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ก็เป็นแค่1คูณ4อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ใหม่นะครับ แก้ config ใหม่ครับ ที่เราไปเลือกเมื่อกี้เราก็เลือกตรงข้างหน้านะครับ เป็นกราฟิก EQ ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น parametric ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้ anti feedback ที่เราเลือกมาใช้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น gate นะครับ ที่เราเลือกมาใช้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ในค่าวิสาเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ข้างหลังนี้มันไม่ตรงกับความต้องการของเราครับ เราต้องการให้มันเป็น1คูณ6นะครับ เพราะว่าเราจะเล่นเป็น 4 ทางนะครับกด config ครับ 1 ครั้งนะครับ จากนั้นก็ คลิกขวาครับ จากนั้นเราก็มาทำการเลือกเป็น1คูณ6 crossover นะครับ จากนั้นก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ ผมจะตั้งให้มันเป็นเหมือนไดอะแกรม ผมจะตั้งให้เป็นแบบ ไดอะแกรมทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ไดอะแกรมเหมือนทางด้านซ้ายมือนะครับ จุดตัด cross X over นะครับ เราไปเลือกเป็น1คูณ6แล้วนะครับ เมื่อกี้ นี่นะครับ1คูณ6นะครับ จากนั้นนะครับด้านหลัง output นะครับ ผมจะมาตั้งตามนี้เลยนะครับ output ที่6นะครับเป็นเสียง low นะครับ เสียง low เดี๋ยวผม double click ดีกว่านะครับ ผมจะเลือกเป็น L O W นะครับ L O W ตรงนี้ก็ double click ครับ L O W นะครับ กดโอเค 4 ก็เป็นเสียง low เหมือนกัน double click ครับ แล้วก็ L O W นะครับ อันนี้เราตั้งชื่อเองก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็น ML นะครับ double click ช่อง 3 นะครับ เป็น ML นะครับ mid low นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป output ที่ 2 เป็น mid high นะครับ MS นะครับ double click ขึ้นมาแล้วก็ M แล้วก็ H นะครับ กดโอเคนะครับ ช่องที่ 1 นะครับ เป็นเสียง high double click นะครับ เป็นตัว H นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จนะครับ จากนั้นก็กด config ครับ กด yes ครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็มาทำการ config อีกครั้งนึงครับ กด config อีกครั้งนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องแยกอันนี้ออก คลิกขวานะครับ แล้วก็ unlink นะครับ double click ทีนึงแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ unlink นะครับ double click ทีนึงแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ unlink นะครับ โอเคนะครับ เสียง high กับเสียง mid high นะครับ ผมก็จะแยกออกจากกัน unlink นะครับ unlink ออก unlink ออกนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมจะลิงก์กันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสียง low นะครับ เสียง low นะครับ ผมจะลิงก์กันเลย คลิกทีนึงแล้วก็กด Ctrl ค้างนะครับ คลิก คลิก แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็กดลิงก์ครับ ตรงนี้ก็เป็น dynamic นะครับ เป็น limiter นะครับ ก็คลิก กด Ctrl ค้าง แล้วก็คลิก คลิก แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็กดลิงก์ครับ โอเคนะครับ เสียง low ผมจะลิงก์กันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงโทนเดียวกันนะ ส่วน mid low mid high แล้วก็ high นะเป็นคนละเสียงกันนะครับ เวลาเรามา boost EQ ทำ dynamic อะไรต่างๆ มันจะคนละแบบนะคนละช่องนะครับ คนละ power amp กันนะครับ หรือช่อง low นี้ใครจะแยกออกก็ได้นะครับ หรือใครจะไม่ลิงก์ก็ได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับ กด config ครับ กด yes พยายามกด config บ่อยๆนะครับ รอสักครู่ loading loading อยู่ loading อยู่ โอเค เสร็จแล้วครับผม จะเห็นได้ว่านะครับ crossover จะรับเสียงมาจาก channel A นะครับ channel A โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตัว A นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว A นะครับ จากนี้มาเข้านี่เลยนะครับ จากนั้นนะครับเรามาทำการตัด cross ครับผม มาดูกราฟิกanti feedback แล้วก็ gate นะครับ ตรงนี้เราค่อยมาทำทีหลังก็ได้นะครับ แล้วก็มาตัด cross ให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเริ่มทำจากเสียง low มาก่อนนะ1 2 3 4 5 เสียง low จะเห็นได้ว่านะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เสียง low นะครับ เป็นสี ชมสีม่วงนะครับ สีม่วง สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะครับมี 3 ช่องนะครับ ทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 นะครับ มี 6 ชั้นนะครับ 6 cross 6 จุดตัดนะครับ 6 จุดตัดครับ ให้เราดูภาษาอังกฤษตรงนี้ที่เราตั้งมาเมื่อกี้นะครับ MH M High ตรงนี้นะครับ low นะครับ output นะครับ ผมกำหนดตัวเลขสมมุติขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมจะตัดที่ 35 นะครับ ใช้เป็น Butterworth Butterworth 24 ครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ผมตัดที่ 95 เฮิรตซ์นะครับ ใช้เป็น Butterworth 24 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ 90 90 35 แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น 95 โอเคนะครับ Butterworth เป็น 24 นะครับ Butterworth 24 เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Butterworth 24 เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ชมพูกับสีส้มเหมือนกันแล้วนะครับ เฮ้ย สีม่วงกับสีส้มเหมือนกันแล้วนะครับ ต่อไปมาสีเหลืองครับ อันนี้เป็น 35 ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น 95 นะครับ โอเค Butterworth เป็น 24 ครับ Butterworth 24 ตรงนี้ก็เป็น Butterworth 24 โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเสียงเบสนะครับ เราจะ boost ไหมนะครับ ส่วนมากผมก็จะ boost อยู่แล้วนะครับ เสียงเบส ผมจะ boost ขึ้นไป 3 dB นะครับ boost ทั้ง 3 อันเลยนะครับ 3 ชั้น 3 dB เท่ากัน 96.4 96.4 96.4 35.1 35.1 35.1 โอเค เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น mid low นะครับ mid low ตรงนี้นะครับ ผมตัดที่ 95 นะครับ 95 แล้วก็ใช้เป็น Butterworth 24 ส่วนฝั่ง Output นะครับ ผมใช้อยู่ที่ 600 เฮิรตซ์นะครับ 600 นะครับ เป็น Butterworth 24 เหมือนกันนะครับ ส่วน gain นะครับ ผมไม่ boost นะครับ เสียง mid low ผมไม่ boost นะครับ ผมจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียง mid high นะครับ mid high ผมจะตัดอยู่ที่ 600 600 ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Butterworth 24 แล้วก็ภาคขาออกตัดที่ 3,500 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Butterworth 24 โอเค แล้วก็ gain ผมก็0 dB เหมือนเดิมไม่ boost นะครับ เสียงกลางผมจะไม่ boost เลยนะครับ แล้วก็ High Pass นะครับ เสียง High นะครับ เสียง High ผมจะเมื่อกี้ 3,000 3,500 นะไป 3,500 นะครับ แล้วก็เป็น Butterworth 24 Butterworth 24 แล้วก็ภาค Output นะครับ ผมตัดที่ 18,000 นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Butterworth 24 นะครับ แล้วก็ gain ก็0 dB เหมือนกันนะครับคร่าวๆผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับ เฮ้ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินต้องตัดเป็น 600 นะครับ หลุดมาได้ไงไม่รู้ โอเค เนี่ย เสร็จแล้วครับ นี่คือการตัด cross 4ทางนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวเลขที่ผมนำมาตัดนะครับ ความถี่ที่ผมนำมาตัดนะเป็นเพียงการสมมุตินะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ดูสเปคดอกลำโพงของท่านนะครับ ดูสเปคดอกลำโพงของท่าน ค่า damping ของดอกลำโพงของท่านนะครับ แล้วท่านค่อยมาตัด cross นะครับ ของผมเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขสมมุตินะครับ เพราะว่าลำโพงของท่านนะครับ ของท่านผู้ชมนะครับ บางท่านก็อาจจะทำงานได้ความถี่ที่แตกต่างจากผมออกไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราตัดความถี่ตรงนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับรถเกียร์ออโต้นะครับ ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้จะมีการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ในรอบเครื่องนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเกียร์ smooth ได้นะครับ ดอกลำโพงเราก็ทำงาน smooth นะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ดอกลำโพงเสียหายนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับมาแนะนำให้ท่านผู้ชมในเบื้องต้นนะครับ ในส่วนที่ค่าตัวเลขต่างๆนะครับ ท่านต้องดูดอกลำโพงของท่านเป็นหลักนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเสร็จขั้นตอนนี้นะครับ ไฟ sto ขึ้นอีกแล้วนะครับ กด sto ครับ แล้วก็กด save ครับ กดโอเคนะครับ save ไว้นะครับ รอสักครู่ครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด sto กด config พยายามกดบ่อยๆนะครับ เพราะถ้าไฟ config ขึ้นก็กด config นะครับ ไฟ sto ขึ้นก็กด sto นะครับ มาดูที่ภาค EQ ในส่วนของ Output ตรงนี้ท่านก็มาปรับแต่งได้นะครับ ท่านตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ท่านตั้งค่าจุดตัด cross ตัดอะไรช่อง Output อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว ต่อไปท่านก็เปิด Power Amp นะครับแล้วท่านก็มา เล่น EQ ตรงนี้ได้นะครับ ภาค Output นะครับ ภาค Output ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ท่านมากำหนด limiter ของ crossover ได้นะครับ ว่าให้ส่งสัญญาณไป power amp นะไปเท่าไหร่นะครับ ท่านจะล็อกไว้ที่เท่าไหร่นะครับ on นะครับ สมมติว่าเสียงกลางนะครับ ผม ไม่ปล่อยให้ไปถึง 20 อยู่แล้วนะครับ ผม ส่วนมากผมจะ เต็มที่ผมก็ให้ 6 นะครับ 6 dB นะฮะ H room ของเสียงกลางผมจะให้แค่ 6 dB นะครับ เสียง mid high นะครับ ผมก็เปิดนะครับ mid high นี้ผมอันนี้เบอร์ 2 เนาะ แล้วก็ mid high ผมจะเปิดให้เหมือนกันนะครับ อยู่ 6 เหมือนกันนะครับ ไม่ให้เกิน 6 นะครับ โอเคครับ ตัวนี้เดี๋ยว ใช้เป็นเบอร์ 2 ก่อนโอเค อันที่ 3 เป็น mid low นะครับ mid low นี้ก็เปิดได้ อย่าเปิดเป็นเบอร์ 2 นะครับ แล้วก็ mid low นี้ผมเปิด เอา 6 dB เหมือนกันแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากให้มันเล่นเกินไปนะครับ ส่วน Dynamic เสียง low นะครับ เปิดนะครับ limiter เสียง low นะครับ ใช้เป็นเบอร์ 2 นะครับ เฮ้ย เบอร์ 2 แล้วก็ เสียงเบสนี้นะครับ ผมจะ ใช้อยู่ที่ 12 นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวเลขสมมุตินะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องมาทำตามผมเป๊ะๆทุกตัวเลขเลยนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงการแนะนำและก็การตั้งค่าวิธีการทำให้ดูนะครับ วิธีการทำให้ดูนะครับ เสียงเบสท่าน limit ไว้ที่ 12 เสียงกลางท่าน limit ไว้ที่ 6 dB นะครับ เล่น H room มาให้ชนแค่นั้นปุ๊บ limiter ก็กดไว้นะครับ จากนั้นนะครับถ้า EQ นะครับ เสียงกลางเสียงอะไรท่านก็มา boost มาเล่นตรงนี้ได้นะครับ แต่อย่าลืมกดเปิดตรงนี้นะครับเนี่ยกดเปิดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆไฟ sto ขึ้นกด sto กด save นะครับ โอเคนะครับ สำหรับการตั้งค่า1คูณ6 4 band นะครับ ผมก็แนะนำได้เพียงประมาณเท่านี้นะครับ ในส่วนของท่านผู้ชมจะเอาไปประยุกต์ใช้งานของท่าน แล้วก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนตัวเลขของท่านให้เหมาะสมกับpower amp ของท่านนะครับชุดเครื่องเสียงของท่าน อันนี้ก็ตามแต่เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมดูค่า damping ของดอกลำโพงของท่านนะครับ ว่าทำงานได้ช่วงไหนบ้างนะครับ ความงานได้ความถี่ไหนบ้างนะครับ ตัวเลขนะครับย้ำนะครับ ตัวเลขที่ผมนำมาสาธิตให้ดูนะครับ เป็นเพียงการสมมุตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จะสนุกนะครับแล้วก็เพลิดเพลินนะครับกับเครื่องเสียงของท่านนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับการทำงานนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ไว้มีเรื่องราวดีๆ ผมจะนำมาเสนออีกครั้งครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ